มือถือเขาไม่มีตังค์ซื้อแล้วบังเอิญเขาโชคร้ายติดโควิดแล้วเขาไม่ได้ลงแอปหมอชนะด้วยความจนใจ รัฐบาลยังกล้าเอาเขาไปติดคุกอีกเหรอทั้งที่การระบาดระลอกใหม่รอบนี้เนี่ยมาจากความหละหลวมและความบกพร่องของภาครัฐทั้งสิ้นกรณีบ่อนตกลงมีหรือไม่มีสุดท้ายต้องคลายออกมายอมรับว่ามีและมีเยอะด้วยไม่ใช่ที่ระยองจันทร์ตราดอ่างทองปิ่นเกล้ากรุงเทพเต็มไปหมดตอนนี้ประชาชนให้เบาะแสเต็มไปหมดว่าบ่อนมันเต็มบ้านเต็มเมืองสุดท้ายคือมีแต่แรกบอกไม่มีใช่ไหมตกลงการสื่อสารของรัฐคืออะไรพลเอกประยุทธ์จะต้องสำนึกในโทสานุโทษของตัวเองและปรับปรุงไม่ใช่ว่าปล่อยให้ปัญหาเกิดขึ้นซ้ำๆประชาชนต้องทุกข์ยากซ้ำๆกับความด้อยประสิทธิภาพของตัวเองแล้วสุดท้ายก็ผลักภาระทั้งหมดมาให้ประชาชน ก็ต้องยอมรับครับว่า รัฐบาลนี้เนี่ยมีเครื่องมือที่สำคัญมากๆซึ่งจริงๆเราก็เคยติติงมาแล้วนั่นก็คือพรกฉุกเฉินซึ่งมีอำนาจเบ็ดเสร็จสามารถสั่งการเชิงเดี่ยวให้ปฏิบัติการในการควบคุมการระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งรัฐบาลอ้างเรื่องนี้มาโดยตลอดในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและการใช้พรกฉุกเฉินแต่ที่ผ่านมาเราพบเห็นไหมฮะว่าเกิดความไม่สอดคล้องกันเกิดความไม่ลงรอยกันและทำให้ประชาชนสับสนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรฮะอย่างล่าสุดเรื่องของแอปหมอชนะไม่ใช่ว่าแอปหมอชนะไม่ดีนะจริงๆแล้วผมคิดว่าแอปหมอชนะควรจะนำมาใช้แทนแอปไทยชนะมากกว่าเพราะมันมีประสิทธิภาพในการที่จะติดตาม tracking เพื่อการควบคุมการระบาดของโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลจึงใช้แต่ไทยชนะทั้งที่มันยังไม่เคยเห็นประสิทธิผลหรือผลลัพธ์ในการควบคุมการระบาดของแอปไทยชนะเลยแต่ปรากฏว่าอะไรฮะ จากแอปหมอชนะที่ควรจะเป็นความหวังในการควบคุมการระบาดเมื่อวานนี้เกิดการประกาศอะไรฮะบอกว่าถ้าผู้ป่วยโควิดนะฮะไม่ลงแอป หมอชนะ จะมีโทษจำคุก สังคมก็ตั้งคำถามทันทีครับว่าถ้ามีคนจนคนหนึ่งเขาได้รับความเดือดร้อนจากการประกอบสัมมาอาชีพของเขาหากินไม่ได้จากมาตรการเข้มงวดที่ไม่ใช่ล็อกดาวน์ ที่เลี่ยงบาลีว่าไม่ใช่ล็อกดาวน์แล้วรายได้เขาไม่มี มือถือเขาไม่มีตังค์ซื้อแล้วบังเอิญเขาโชคร้ายติดโควิดแล้วเขาไม่ได้ลงแอปหมอชนะด้วยความจนใจ รัฐบาลยังกล้าเอาเขาไปติดคุกอีกเหรอทั้งที่การระบาดระลอกใหม่รอบนี้เนี่ยมาจากความหละหลวมและความบกพร่องของภาครัฐทั้งสิ้นกรณีบ่อนตกลงมีหรือไม่มีสุดท้ายต้องคลายออกมายอมรับว่ามีและมีเยอะด้วยไม่ใช่ที่ระยองจันทร์ตราดอ่างทองปิ่นเกล้ากรุงเทพเต็มไปหมดตอนนี้ประชาชนให้เบาะแสเต็มไปหมดว่าบ่อนมันเต็มบ้านเต็มเมืองสุดท้ายคือมีแต่แรกบอกไม่มีใช่ไหมตกลงการสื่อสารของรัฐคืออะไร แล้วสุดท้ายการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายของแรงงานต่างชาติอีกล่ะ ใครเป็นคนสกัดกั้นล่ะตั้งแต่กรณีโรงแรมวันจีวันใช่ไหมฮะที่ฝั่งท่าขี้เหล็กจนมาถึงที่ตลาดแพกุ้งแพปลามีหน้าไปถามผู้ว่าสมุทรสาครอีกว่า แรงงานผิดกฎหมายมาได้ยังไงเขาเป็นปลายทางแล้วแต่ต้นทางมาได้ยังไงคุณไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนู่นซึ่งก็เป็นคนเดียวกันกับคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี มีฮะแรกๆบอก อะไรนะ1 ทุ่มให้ซื้ออาหารกลับบ้านเท่านั้นอยู่ดีกลับลำมาเป็น3 ทุ่ม ประชาชนก็สงสัยอะไรฮะตกลงแล้ว ไวรัสโควิดเนี่ยไวรัสโคโรนาเนี่ยโควิด -19 นี่เขา มีพรบคุ้มครองแรงงานด้วยเหรอคือถ้าช่วงหลัง1 ทุ่มหลัง3 ทุ่มนี่เขาทำงานหนักเลยเหรอหรือยังไง นะถึงหลัง3 ทุ่มนี่คือ ต้องซื้อเทคเอา a y อย่างเดียวนะเพราะมันจะระบาดเอาช่วงนั้นเหรอช่วงแล้วช่วงก่อนหน้านี่คือมันอู้งานหรือไง ตกลงแล้วมันคืออะไรกับการสื่อสารของรัฐบาลนี้หรือมีข่าวขสมกที่อยู่ดีกลับลำทันทีบอกว่าจะลดรอบวิ่งใช่ไหม สุดท้ายเขามีแต่ควรจะต้องเพิ่มรอบวิ่งเพื่อลดความหนาแน่น ในรถเมล์ใช่ไหมตอนนี้คุณปิดตลาดสดใช่ไหมห้างเปิดได้ใช่ไหมร้านสะดวกซื้อเปิดร้านสะดวกซื้อเปิดได้ใช่ไหม ก็มีหลายคนตั้งข้อสังเกตทำไมผู้ป่วยรายที่88เนี่ยในคอนโดเขาทำประวัติเนี่ยทำไทม์ไลน์ว่ามีการเข้าร้านสะดวกซื้อแต่รายงานไทม์ไลน์ของราชการไม่มีการเข้าร้านสะดวกซื้อ แล้วสุดท้ายคุณไปปิดตลาดสด กระทบคนตัวเล็กตัวน้อยพ่อค้าแม่ค้าคนหาเช้ากินค่ำ แต่ห้างเปิดได้ ผมไม่ได้บอกจะต้องปิดให้หมดนะแต่รัฐจะต้องใช้มาตรการเนี่ยที่พยายามที่จะดำรงการค้าการขายและการทำมาหากินของประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อยให้ไปด้วยให้ได้ ไม่ใช่ว่าทิ้งเศรษฐกิจ เรื่องนี้สำคัญมากๆและที่สำคัญที่สุดคือการเยียวยายังคงสำคัญอย่าอ้างว่าไม่มีเงินนะ เงินกู้ทุกวันนี้อนุมัติโครงการก็ล่าช้าโครงการที่อนุมัติไปก็เบิกจ่ายล่าช้าโครงการที่อนุมัติไปแล้วก็ไม่ได้มีนัยสำคัญในการสร้างอัตราการจ้างงาน เปลี่ยนมาเยียวยาประชาชนให้ประชาชนอยู่รอดได้ดีกว่าไหมให้มีกำลังการบริโภคการซื้อการขายการค้าการขายในตลาดจะได้มีต่อไปดีกว่าหรือเปล่า ทำไมไม่โอนงบประมาณนะ ใช่ไหมอยู่ดีจะไม่สถานการณ์แบบนี้ยังอุตส่าห์จะไปสร้างห้องน้ำหรูบนเครื่องบิน VIP ผมพูดตรงๆไปขี้หรูปีหน้าไม่ได้เหรอ ทำไมต้องมาขี้หรูปีนี้ประชาชนจะอดตายอยู่แล้วนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากบอกไปถึงรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยให้คิดถึงประชาชนให้มากๆและอย่าพูดอย่างนี้อีกเลยบอกว่าล็อกดาวน์ตัวเอง 14-15 วันประชาชนเขาหาเช้ากินค่ำครับวันไหนเขาออกไปหากินเขาได้เงินวันไหนเขาอยู่กับบ้านเขาไม่ได้มีเงิน คราวที่แล้วจำไม่ได้ฮะคนมาแจกข้าวใช้พรกฉุกเฉินไปจับเขาอะ จับคนแจกข้าวอะทั้งที่การแจกข้าวควรจะเป็นหน้าที่รัฐใช่ไหม จ่ายเงิน 5,000 กว่าจะได้ไปยังไงมีคนตายไปกี่คนเงินเยียวยาผมฝากบอกคุณพลเอกประยุทธ์นะคำว่าเยียวยาคืออะไร คือเฮ้ยยังไม่ต้องคิดมากเอาเงินไปใช้ก่อนแต่สิ่งที่รัฐบาลทำนะกว่าจะได้กันครบจริงๆก็ยังไม่ครบนะ ใช้เวลานานแค่ไหน เรื่องนี้คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จะต้องสำนึกในโทสานุโทษของตัวเองและปรับปรุงไม่ใช่ว่าปล่อยให้ปัญหาเกิดขึ้นซ้ำๆประชาชนต้องทุกข์ยากซ้ำๆกับความด้อยประสิทธิภาพของตัวเองแล้วสุดท้ายก็ผลักภาระทั้งหมดมาให้ประชาชน ก็ฝากเตือนพลเอกประยุทธ์ไว้เท่านี้แล้วกันครับไม่อยากจะด่ามากกว่านี้แล้วขอบพระคุณครับ